วันนี้มีลูกค้านะครับประจำ FC นะครับเข้ามาทำที่อู่นะครับ มาให้ remap นะครับเพิ่มเติมจูนกล่องเพิ่มคันเร่งหน่อยอัตราเร่งดีขึ้นนะเดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องครับ ไฟปกติครับ อันนี้ไฟไม่โชว์นะเดี๋ยวดูรอบเครื่องครับ ใช้งานนะครับ ครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของรถเขาหน่อยครับ ป๋าเป็นไงครับมาทำที่อู่
โอ้โหบริการดีครั้งแล้วมาเคยมาทำมาครั้งแล้วครั้งนี้ทำถึงมาทำตลอดอย่างเงี้ย ขับดีกว่าเดิมตอนแรกหมาอืดก็วิ่งพอทำจูนไปโอ้โหใช้ได้เลยออกตัวเร็วไวครับ
ก็ดีกว่าเก่าเยอะ
ดีกว่าเก่าเยอะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณใช้บริการ
ครับผม